ถูกต้อง
แต่จะบอกว่ามีดาวค้างฟ้าท่านหนึ่งค่ะ ที่มีคนติดตามผลงานมากมายเหลือเกิน แล้วก็อยู่ในโลกของเราเนี่ยนะคะ ตั้งแต่
อุ้ยในโลกของเราคุณพูดเหมือนว่าเราจะไปพูดกันข่าวจักรวาล
ยุคในโลกของเรา คือดิฉันเกิดมาดิฉันก็เจอศิลปินท่านนี้แล้วอะเออต้องบอกว่า
โอ้
จะบอกว่าเป็นยุคยุค แปดสิบ ก็ไกลไป แต่แต่เขาดังในยุคยุคประมาณช่วง แปดสิบ เข้า เก้าสิบ เหมือนกันนะ
อ่าใช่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 
เออแต่เราเป็นยุค เก้าสิบ
อืม
แต่พี่เขาดังมายุคก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ก็ดังเรื่อยๆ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 แค่ขยิบตาก็ดังแล้วดังจนถึงทุกวันนี้
ใช่
มิ้นกำลังพูดถึงพี่เบิร์ดธงไชยแมคอินไตย์ค่ะ
อ
จะบอกคุณผู้ชมืว่าพี่เบิร์ดธงชัยนี่นะคะ
ม
สมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ย้อนไปนี่นะสมัยเราเด็กๆเนี่ยเขาเคยมาให้สัมภาษณ์รายการรายการหนึ่งพี่เล็กซี่พี่เล็กซี่น่าจะจำได้เนาะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่ารายการของใครนะช่องสามดังๆตีสิบเออ
อ๋อพี่วิทยวัฒน์ วิทยวัฒน์ตอนนั้นสี่ทุ่มสแควร์
สมัยออก เออสี่ทุ่มสแควร์
อ่า
พี่เบิร์ดเคยมาออกรายการสี่ทุ่มสแควร์พี่เบิร์ดธงชัยเป็นคนที่ไม่เดินห้างไม่มีบัตร
ค่ะ
เอ ทีเอ็ม
ใช
ไม่ทำอะไรด้วยตัวเอง
่
เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานเสร็จกลับบ้านทำงานเสร็จกลับบ้านเลย
อืม
จะไม่มีใครเจอพี่เบิร์ดตามห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนเลย ในยุคนั้นพอมายุคนี้ยุคโซเชียลพี่เบิร์ดก็ไม่ได้เล่นโซเชียลเพราะเป็นคนแบบนี้แหละนะเป็นคนที่แบบเออเป็นคนที่เป็นตัวเองอะทีนี้แฟนคลับเนี่ยก็เรียกร้องตลอดว่าพี่เบิร์ดช่วยหน่อยเถอะช่วยมี
อืม อ่า ค่ะ
Facebook ช่วยมี Instagram ช่วยมี Twitter ช่วยมีทางไหนก็ได้ให้พวกเราแบบได้หายคิดถึงพี่หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เบิร์ดไม่มีข่าวให้เราแบบว่ารู้สึกรู้สึกไม่ดีเลย มีแต่ข่าวดีๆตลอดแต่ว่าเข้าถึงยากอ่ะแม่
ถูกต้องรวมไปถึงหลาย ใช่หลายหลายคนคิดถึงด้วยความที่มีแหละ
อืม
ไอ จี หรือว่า Facebook ของแฟนคลับที่เขาทำให้พี่เบิร์ดมีแต่ว่าเขาอยากเห็น
ใช่ ใช่
moment ส่วนตัว
อยากให้พี่เบิร์ดทำเอง
พี่เบิร์ด อยากเห็นรูปพี่เบิร์ดแคะฟันบ้าง
อะไรอย่างเงี้
อยากเห็นรูปพี่เบิร์ดเดินห้างบ้างอยากเห็นพี่เบิร์ดใส่กางเกงวิ่ง
ย เออ
แล้วเขาไปวิ่งสวนสาธารณะบ้าง
ได้มา
อยากเห็นเขาถ่ายแบบนี้ไง
ได้มา
ได
ได้แล้วเรียบร้อยปรบมือ
้ นี
พี่เบิร์ดยอมทำแล้วนะคะ
่
พี่เบิร์ดมี ไอ จี เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ใช้ชื่อว่า Bird ธงชัย Official เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ แล้วก็เป็นของจริงด้วย เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่พี่เล็กบอก มีแฟนคลับทำให้หรือมีเอ่อเฟซปลอม
ค่ะ
มี ไอ จี ปลอมแต่อันนี้ของแท้ของจริงไปติดตามได้เลยค่ะ
อืม อ่ะไปติดตามได้นะคะ
อาหายคิดถึงเนาะ
เบิร์ดธงชัย Official นะคะ
ใช่ภาษาอังกฤษนะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของพี่เบิร์ดธงชัยค่ะว่าพี่เบิร์ดจะน่ารักขนาดไหนวันเวลาไม่สามารถทำอะไรพี่เบิร์ดได้จริงๆ
เออ
ตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าพี่เบิร์ดเนี่ยอายุ
เยี่ยม
หกสิบสี่ นะ
แต่ก็หน้าเด็กตลอดเวลาหน้าเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ ใช่ นี่รักมากเพราะว่าเคยเล่นมิวสิกวิดีโอของพี่เบิร์ดด้วย
อ้ายจริงเหรอเล็ก
เพลงเนี้ยแชร์ได้ได้แชร์แชร์ได้ได้ได้ใช่
โอ้ยเลิศอ่ะ
ดิฉันไปเล่นมา
เป็นบุญเนาะเป็นบุญ
จริง
เลิศนะคะเอาไปติดตาม ไอ จี ของพี่เบิร์ดกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม ไอ จี เราสองคน แล้วก็อย่าลืมนะคะ Facebook นะคะ แล้วก็เอ่อ YouTube ของเราด้วยนะคะ ทาง Maya Hot News ด้วยนะคะ